ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขความฝันของพ่อบุญล้นนะคะ เพิ่นถูกมาแล้วสี่งวดติดนะคะสี่งวดติดบางครั้งก็เป็นบนบางครั้งก็เป็นล่างนะคะ นนทิยาบ่ได้เอาเพิ่นมาลง หลายเดือนแล้วนะคะ งวดนี้พ่อฝันว่ามีเณรน้อยมาเขียนให้นะคะมาเขียนให้เป็นเลข หลายคู่หลายแถวนะคะ แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันคล้ายๆกันนะคะ จะเป็นตัวใดเป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อบุญล้นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกหกนะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
อืม อันดับ เดี๋ยวจะคุยเรื่องเลขทำความเข้าใจกันแต่ละคลิปแต่ละคนแต่ละอย่างเงี้ยว่ามัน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 บ่ถูกต้อง อันหนึ่งพอน่ะตรงกันกับ กับตีไม่ใช่อย่างไอ้ที่นึงไอ้นนทิยาไปนั่นอยู่กับตรงกับหลายเจ้า เลขเมื่อคืนเนี่ยพอฝันฝันว่าเป็นเน้นหน่อยยางยางยางไปแล้วแล้วกลายร่างเป็นกลายร่างเป็นเน้นหน่อยไปเลยเป็นเด็กหน่อยนะนะ
ค่ะ
เป็นเด็กหน่อยแล้วแล้วแล้วเป็นเรียกว่าอันโอ้เป็นเทวดาตัวเนี่ยว่าท่าน เลยขอเลขเนี่ย ขอเลขแต่ว่าเพิ่นเขียนให้สามตัวนะมันสิบหางโอ้คือหลายแต่เอาจ้องตังให้แน่ว่าเถอะ มาที่เพิ่นสิ เพิ่นสิเขียนให้พ่อผู้เดียวแต่ว่าบัดนี้เพิ่นเขียนเป็นไหน เป็นดินสอเขียนอะไรมันเขียนบ่ออกเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้สอเขียนเขียนบ่ออกผมขอแค่เน้นๆนะเพิ่นเลยเขียนมาตรงตัวบัดนี้เขียนมาเลยคนกับโมโหมึงเพิ่นสิบ่ให้น่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นจังได๋เพิ่นก็บ่ให้เพิ่นจังได๋เพิ่นก็บ่ให้แต่ แต่เพิ่นเพิ่นเลยบ่ให้เห็นเป็นตัวเลย เพิ่นบ่ให้เห็นเป็นตัว บัดนี้พอเพิ่นกำลังสิเขียนคนกับโมโหมึงสิเพิ่นบ่ให้เห็นเพิ่นสิให้แต่พ่อฮู้ผู้เดียวบัดเอาไปมาคนโมโหมึงเพิ่นก็เลยบ่ให้เขียนแต่ว่านี่เขียนเห็นเห็นพ่อเขียนอยู่อะคล้ายๆเลขบนเนี่ย คล้ายๆจะมีหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ล่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอืมอืมเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งนี่อย่างนี่แหละคิดว่ามั่นใจว่าเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่แหละว่าเป็นเนี่ย
อ๋อหนึ่งหนึ่งศูนย์บ่ค่ะ
อืมว่ามันเป็นเป็นจังซี่ล่ะ แต่ แต่ว่าพอทั้งว่าท่านชัดเจนเพราะว่าตอนนี้พอท่านได้จุดธูปจุดหนังพอท่านนี่บอกกล่าวให้แล้วเพราะเมื่อคืนนี้บอกซี่เน้นพระท่านผมขอสามตัวไอ้บ่แม่นท่านเทวดาตัวนี้ท่านแปลงกายแปลงร่างตัวนี้พระท่านมาล้อผมพระท่านผมขอได้ผมถือสักล้านหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องการหลายปานไหนมาทางพี่
ค่ะ
เอ่อผมจะได้สักล้านหนึ่งเพิ่นก็ท่านจักล้านห้าก็ได้เพราะผมสิไปแจกพี่แจกน้องผมจักกุละแสนละหยังผมวางสินะพอวางสิ ว่าที่นี่เพิ่นสิเขียนให้เพิ่นเขียนให้เป็นสิบหางเป็นเป็นเลข เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเลขเดียวกันคือจังหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เอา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 หางเดียวแม่เอาหางเดียวรางวัลที่หนึ่งนี่แม่ผมขอ บาดนี้เพิ่นสิเขียนย่อให้นะคนมันมาลุ้มมึงเพิ่นเลยเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่เขียนเห็นเป็นตัวเอาที่สอต้องไม่ให้กัน
ค่ะพ่อ
แต่ว่า
พ่อหนูหนูบ่ได้เอาแนวทางพ่อมาลงโดนแล้วหนูถามถามผ่านช่องถามให้
อืม
เอฟ ซี เข้าใจนำว่าพ่อถือมาจากงวดแล้วค่ะตั้งแต่นนทิยาบ่ได้เอามาลง
เอาบ่ โอ้ตั้งแต่บัลลังก์หัน คันบอกไป
ค่ะ
สี่งวดอ่ะ
อ๋อสี่งวด
สี่งวดติดกันเลยสิสี่งวดติดกันเลย
สี่งวดติดกันเลยแม่นบ่ค่ะ
อืมสี่งวดก็มีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็มาถือแปดเก้าซื้อว่าว่าสามตัวก็ถือเด้
ค่ะ
อ่าพอได้ถือแต่ก็มาถืออ่า งวดที่สองมาก็ว่าออกวันพระอีกก็เลยว่าซื้อศูนย์แปดซื้อลักลักแปดจับลักแปดก็มาถือศูนย์แปด พอศูนย์แปดแล้วก็มาถืองวดหนึ่งสี่กับ
ค่ะ
นี่แหละฝันว่ารถเจ้าของตกน้ำก็เลยซื้อเก้าสามคนยังบอกว่าทุกผู้ทุกคนแต่ก็มาเลยมาฝันได้ว่าเขาไปซื้อเลขเก้าศูนย์แต่ว่าเขาเขียนฝันเขียนให้ห้าแปดกับห้าเก้า
ค่ะ
นั่นแหละ นั่นไง
ก็เลยถูกห้าแปดแม่นบ่ค่ะ
ก็ถูกห้าแปดสามร้อย
อืมสรุปแล้ว
แต่ว่างวดงวดนี่นี่ตอนพอซื้อในออนไลน์เด้บาทละเก้าสิบ
ค่ะสรุปแล้วว่าพ่อถือสี่งวดติดๆเลยแม่นบ่ค่ะ
ติดงวดติดติดกันเลย
งวดนี้พ่อ
ก็คือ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 อย่างที่คือเอาที่งวดนั้น ถือเลขอะถือแต่ว่าพ่อพอซื้อเพราะว่าเจ้ามือบอกกระจายเครื่องเดียวไปเขาป่าเลยบ่เอาอันใดย้ำไหนกูโทรมามันก็มีแต่เครื่องเดียวเลยกูฝันได้ย้ำไหนมีแต่บอกใจเครื่องเดียวเจ้าเดียวพอเลยพอซื้อเลยเมื่อออกได้แปดเก้าทันทีเจ็ดแปดเก้าทันทีจำได้ว่า
ค่ะค่ะจำได้ค่ะเมื่อสี่งวดซ้อน
นั่นแหละ
แต่ว่าก็
อืมเขามาซีงวดก่อน
ก็ซื้อได้แน่ซื้อบ่ได้แน่สรุปแล้วว่างวดนี้พ่อฝันจังไดกะค่ะเว้าใหม่ก็นะฝันว่าเณรมาเขียนให้แม่นบ่ค่ะ
อืม อืม สิไปหาบอกหอยน้ำห้องน้ำหางยางไปวัดมีผู้หญิงสองคนไป มามักมามักน้ำเที่ยวจีบเราแล้วสีบ่สนใจมันเลยว่า เจ้าหักแต่ลูกแต่เมียหักแต่เมียเนาะเจ้าซื่อสัตย์กับลูกเจ้าเมียเจ้าข้างนอกเอาท่านอะไรว่าสิ มาที่เด็กเป็นเป็นเน้นหน่อยย่าง ไปข้างๆเขาดันล่ะบัดเน้นหน่อยไอ้ว่าเป็นเป็นเน้นเป็นเป็นคนเนี่ยเป็นเน้นหน่อยนี่ล่ะใส่ชุดขาว บัดครบเดียวสลับกลางบัดเดียวเป็นเน้นหน่อยเป็นเน้นหน่อยโอ้เทวดาแปลงร่างมาบอกโอ้เป็นผู้วิเศษเลยผม ผมขอขอเลขเนี้ยครับว่าท่านพ่อให้ผมได้นั่นจะเอาหลายปันไหนผมขอรางวัลที่หนึ่งเด้อว่า มันจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังก็เลยว่าเราไปสร้างเงี้ยสร้างทางเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิเฮ็ดบุญนี่แหละพ่อก็สิ เฮ็ดลูกสงกรานต์นี่สารพัดเฮ็ดมันก็เลยว่า ขอสักล้านหนึ่งเอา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 ประมาณ เอาก็ก็ล้านหาซะไปเอาล้านหาก็เลยบอกที่ว่าล้านหาเขียนให้ผมเนี่ยเพิ่นก็เลยมาเขียนเขียนน่ะ มันเป็นสิบหางเป็นเลขเป็น
เอามา งวดนี้พ่อฝันว่าเณรมาเขียนให้ที่จำได้ครับค่ายครับค่าคือหนึ่งหนึ่งศูนย์มันบ่ค่ะพ่อ
มันมันเขียนมันเขียนบ่ออกเลยมันเป็นยังไงก็เขียนบ่ออกกระดาษอันนี้สอเขียนไหนเขียนยังไงก็เขียนบ่ออกปฏิเขียนนั่นปฏิออกคนมันมันเหลือมาหุ่มมึงคนมาหุ่มมึงคนบ่ให้คนปิดกระดาษไว้ปิดกระดาษเอาไปมาสะดุ้งเลย สะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ
มันเลยสะดุ้งตื่นเลยน่ะนะมันเลยสะดุ้ง
สะดุ้งตื่นตื่นแต่ว่าจำได้แม่นบ่ค่ะพ่อว่าเป็นเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์
ไอ้ มัน มันมันแบบมาเห็นพอลางๆพอพอพอฝันย้ำไหนเห็นสิเป็นพอลางๆพออีหยังนี่ล่ะแต่ว่าคิดว่าจังได้ก็เป็นหนึ่งศูนย์คล้ายๆเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่แหละ อืม
พ่อเคยฝันเห็นพ่อล่างๆทุกครั้งมันเคยออกบ่
แมนแมนก็นี่ล่ะเพิ่นพอลางๆเนี่ยมันก็ออกบางทีพ่อก็ต้องซื้ออะไรจังซี่พ่อจังสิถือจังซี่แหละคือตัวพ่อฝันเห็นเลขสามสามจังซี่พ่อก็ซื้อห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดมันก็ไปออกเจ็ดเจ็ดจังซี่นะพ่อจะเป็นคนจังซั่นอืมพ่อจะเป็นคนจังซั่น
อ๋อ อ๋อไล่เอา ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเลขสองตัวนี่คือหนึ่งศูนย์แม่นบ่ค่ะพ่อ
พ่อจะว่าจังได๋ก็หนึ่งศูนย์คล้ายๆหนึ่งศูนย์ก็ครับเพราะว่าตอนมันเป็นแถวล่างๆสิบตัวที่ที่เราติดเขียนในสิบหางก็เป็นหนึ่งศูนย์หมดนะพ่อก็ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันหมด
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนสิบหางสิบแถวแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
เป็นลางๆแต่ว่า อืม คิดว่าน่ะคล้ายๆมึงจังได๋ก็คือจังซั่นนะมันมันแบบว่าในในฝันมันบ่ได้เป็นโตเป็นลำขีดเขียนเราเขียนบ่ออกไงมันเป็นแค่ห้อยกระดาษซื่อๆนั่นแหละเป็นห้อยกระดาษห้อยกระดาษที่บุ๋มลงไปซื่อๆเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมนั่นแหละนี่เลยพอว่าพอท่านน่ะมั่นใจให้พ่อจุดธูปจุดหยัง แต่จุดธูปฝันใหม่ก่อนเดี๋ยวขันจะได้พ่อจะโทรมาหาอีกทีหนึ่ง
อ่าสรุปแล้ว
อืมแต่ว่าไอ้ที่
สรุปแล้วเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่พ่อให้นนทิยาเอาลงบ่
แต่ อ่าแล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่อืม
<laughs> เพราะว่าหนูหนูก็อัดคลิปมา
แล้วแต่
<laughs> เกือบ
เพราะว่าตอนตอนนี้ตอนตอนนี้พอมึงอ่ะมันตรงกันอยู่ สองสามเจ้าแล้วพอพอมึงในใน
ค่ะค่ะค่ะ
ในคลิปเนี่ย
ค่ะ
มันตรงอยู่กับสองสามเจ้าเลขตัวเดียวกัน
ค่ะก็มีตรงกันหลายอยู่ค่ะ
แต่ว่า ตอนแรกเลขล่างนะ พอคิดว่าน่าสิออกตัวเก่าล้านเปอร์เซ็นต์คือแปดห้าห้าแปด
อ๋อพ่อคิดว่าข้างล่างนี่เป็นแปดห้าห้าแปด
เลข ก็แปดห้าห้าแปดหรือว่าสั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งห้า มีอยู่แค่นี้
อ๋อมั่นใจว่าแปดห้าห้าแปดกับหนึ่งห้า
อ่ะ
ของพ่อนี่ข้างบนนี่พ่อให้หนึ่งหนึ่งศูนย์มันบ่ค่ะ
อืม เออให้หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์
หรือว่าสั่นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแปลว่าเอาสลับไปรถ
อ๋อ
อืม
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ถ้าเป็นเลขสองตัวนี่คือหนึ่งศูนย์มันบ่ค่ะ
ครับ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 หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าข้างล่างนี่พ่อมั่นใจว่าอาจจะเป็นเลขตัวเก้าแปดห้าห้าแปดถ้าบ่เป็นแปดห้าห้าแปดคือหนึ่งห้ามันบ่ค่ะพ่อ
ครับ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 
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีใกล้ๆมือเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนนทิยาจะสัมภาษณ์อีกรอบนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเลยครับครับพอฝันไหมอ่าโอเคโอเคครับ
ค่ะนนทิยาก็สิสรุปเลขพ่อบุญล้นนะคะ พ่อบุญล้นนี่ฝันว่าเณรน้อยเขียนให้นะคะ เขียนเป็นซิปคู่เขียนจังใดกับเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ เป็นล่างๆนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งศูนย์นี่นะคะ พอเราก็เลยให้ ตัดแบบนี้นะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือหนึ่งศูนย์แล้วเลขสามตัวอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับข้างล่างพ่อแล้วมั่นใจเลขอาจจะมาตัวเก้าแปดห้าห้าแปดตัวกันก็คือหนึ่งหานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของพ่อบุญล้นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองห้า โอ้เขียนผิด นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกหก นะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ ขอจบคลิปแนวทางของพ่อบุญล้นนะคะ ฝันว่าเณรน้อยมาเขียนให้เลขสามตัวนะคะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ